สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่องกระแตน้อย Channel ค่ะพี่น้อง มื้อนี้มาสวัสดีปีเก่าค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจะต้อนรับปีใหม่ <laughs> เพราะว่ามื้อนี้เป็นวันที่สามสิบเอ็ดมื้อสุดท้ายของปีเนาะ เอ้า มื้อนี้
ซาซิมิกุ้งนะครับมื้อนี้ซาซิมิกุ้งสุกกุ้งสดครับกุ้งสดเทิงสดเทิงสุกครับมื้อนี้ผักกับก็ได้หลายอย่างครับผักสลัดนี่หมากมะระเออ
จัด <laughs> เพิ่นว่าให้เว้านำแหน่เพิ่นว่าเมื่อวานนี้มื้อนี้มื้อนี้ปล่อยให้มันเนาะ
เออ อืม
นั่นแหละ
อ่ามากับลูกครับมื้อนี้มากับลูก
ลูกชาย
ลูกฮักกะสิสะลือสะลืมอยู่ครับนอนฮักกะตื่น <laughs> เอิ้นเอาดอกครับตัวนี้ <laughs> เออเอา
เอามาค่ะแซ่บๆนำกันเด้อค่ะ
มามาครับมามื้อนี้กินซาซิมิกุ้งสุดเทิงสุกเทิงสดครับส่งท้ายปีนะครับเนาะมามา
มื้อนี้มาครบสามเบากำเบากะ
เออ
<laughs> แบบตื่นเต้นว่าซั้น <laughs> มีทั้งลูกชายมากินพร้อมมันตื่นเต้นนะ
โอ้ เอาดูลูก
อ้าวพี่ละกระแตน้อยจัดทางพี่
อืม
สุกค่ะพี่น้องอืมมันก็บวงสด <laughs> หมักมาละอืมมะระแบบขมอำลำ
พาพาลูกลงทะเลแล้วมื้อนี้กุ้งมื้อนั้นย่างตัวเนาะมื้อนี้ซาซิมิ
อืมอืมผักอันนี้หวานหวานอิหยังล่ะกะหล่ำน้อยบ่ เคยเห็นอยู่บ่ <laughs> เห็นแต่มันหัวน้อยๆแนวนี้อืมน้ำจิ้มเป็นจั่งใดใส่ได้บ่แซ่บอยู่บ่
แซ่บอยู่ กระดาษเช็ดชู่
หือ
น่ะ <laughs> บ่ได้เอามา
อื มลืมกระดาษทิชชู่
รสสีสด
เอาบ่เอากระดาษทิชชู่บ่อืม
ให้พ่อเมียเอาให้กันแล้วเป็นหาดิ
หือปิดไว้ก่อนก็ได้อ่ะเดี๋ยวๆ <laughs> เดี๋ยวให้มันไปเอากระดาษทิชชู่ก่อนจะต่อ
กี่ลืม โอ้ลมโชยดีเย็นดีนุ่ม
มื้อนี้แบตคือสิบ่เบิดเบิดคือมื้อวานนี้เนาะถ่ายโอ้ยเกือบเกือบบ่ทันเกือบแบตเบิดก่อนอืม ตัวสุกนี่ก็แซ่บแล้วกุ้ง เนื้อแบบ เด้งๆนุ่มๆ อืม มะระขมอำลำ กินกับนี่แซ่บอยู่ <laughs>
ลูกนี่ว่า จะมาตัวข่อยเนี่ยว่า
แม่ตัวกินแต่หมังมาแล้วอะ <laughs> บ่ได้ตัว เอาของคู่กันเนาะ อืม อันนี้เป็นคะน้า อืม
เอาเบิ่ง เมนูส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่มาครบสุดครับมื้อนี้
ส่งท้ายปี อืม น้ำจิ้ม น้ำจิ้มก็สุดยอด
มื้อนัว
หึ เปรี้ยว เปรี้ยวอมหวาน
มันได้หลายเฮ็ดเด้อนี่
กินกุ้ง <laughs> นั่น ซาซิมิ ซาซิมิเนื้อมันหวานบ่
หวานแต่มันเลี่ยนหน่อยหนึ่ง
<laughs> พอแล้วบีบบักนาวบ่หลาย พอเลาเป็นคนเฮ็ดน้ำจิ้ม อืม
มันต้องใส่บักนาวหลายๆนะ
อืม ประมาณ ลืมบีบบักนาวฮวดอันนี้
มันต้องเป็นกับแกล้มเนาะลูกเนาะ
แม่น
น่าแม่นว่าซั่นลูกว่า <laughs> แม่น <laughs> พ่อก็ว่าซั่นล่ะ
อ่า <laughs> เข้ากันปานหยัง <laughs>
แมลงบ่เข้าดาวบ่ฮ้องแมลง
มื้อแลงนอนอยู่เรือน
อือหือ
เข้าในบ่นอนนะ <laughs> อืมฟังสดน้ำจิ้ม
นี่
โอ้
อ๋อ
น่าน
ลูกสองเว้ย
<laughs> เอาดู
ตัวเดียวพอแล้ว
<laughs>
<laughs> เอาให้ลูกซะสองนั่นนะ
อืม อืมน่านเห็นบ่ สดน้ำจิ้มใส่เลย <laughs>
พอสดแทนกันแล้ว
อืม อืม
โดนไหนได้บ่
กุ้งตัวใหญ่ๆ
โดนไหนได้บ่ได้ซาซิมิกุ้ง
หยัง
บ่ได้ซาซิมิกุ้ง ถ้าก็เฮ็ด
อ๋อ หมายถึงโดน
อืม
<laughs> อาหารลืมฟังบ่ออก <laughs> อืม
จิ้มพอจวดบ่ลูก ฝีมือพอได้นี่
จวดอยู่
<laughs>
มัน มันบ่เปรี้ยว
อืม เอาไปใส่หมูเอาหลาย
ขาดขาดของเงา ว่ามันฟาวหลาย
อืมดอกแซ่บเนาะ
จะเอิ้นหยัง ดอกกะหล่ำบ่
จังเร็ว
กะหล่ำน้อย แต่ว่าแนวนี้ เอาไปผัด
อืมอาจจะแม่น
<laughs> เราให้กินหมูมาลาบ่กินนะ
หมากมะระบ่มัก
มา
<laughs> อืม แต่มันบ่ขมแรงเด้อลูก มันบ่คือหมากมะระไอ้อิหยังเกาะ
บ่เป็นหยัง
<laughs> เกรงใจว่ะ <laughs>
อืม
อืม
อืมเอาลง
อ่ะ เอาให้หมดอ่ะ
เออ
กัดกัด
อ่ะลูก
อืม
ก็สิเอาตัวดิบบ่ลูก
เอาใหญ่ๆ อืม
ดิบพอเอาได้ดิ
ลูกชายซื้อ ซื้อกัดเด้อค่ะพี่น้อง อืม อ้าว
อันนี้เอาไหม
อ้าว ยังอีกบ่
อืม
อือ อืม กินสามคนนี่แซ่บดีเนาะ เดี๋ยวหน้ามาเป็นหมู่อีกแหน่เด้อ
<laughs>
<laughs> อืม
ครับ อู้
ต้องกินทั้งหัน
จวดคือเก่าครับ
อืม
บอกกำเห็นแล้ว <laughs>
อืม
มื้อนี้ก็แซ่บครับซาซิมิกุ้งกับลูกครับมื้อนี้เมื่อวานบ่ได้มาเนาะครับลูกไปเพิ่นไปเลาะเมื่อวานนี่ครับมื้อนี้เพิ่นก็นอนเฮากับลูกคือกันครับปลุกเอา <laughs>
<laughs> เพิ่งเพิ่งนอนหากะลุกก็เลยเสียงเสียงอยาก
อืมเออ
อั่น เหม่อๆจักหน่อย เอ้า พ่อบ่พ่อบ่ลาบ่
บ่โอ้ <laughs> เอ้ามื้อนี้ก็ส่งท้ายปีเก่านะครับเนาะมื้ออื่นต้อนรับปีใหม่นะครับเนาะมื้อแรกนี่ไผสิไปเข้าดาวทางใดเนาะครับมื้อแรกนี่เนาะผมกับเมียกับลูกว่าสินอนอยู่เรือน
โยม <laughs>
<laughs> เอ้ามื้อนี้ก็
แต่ไปไสก็ อั่น คือแบบว่า ขอให้พี่น้องมีความสุข แล้วก็ เอ่อ ไปไสมาไสก็ดูแลสุขภาพเนาะค่ะพี่น้อง ช่วงนี้คือช่วงปีใหม่ รถเรือก็ไปมาสัญจรไปมาคือมันหลาย เราก็ไปมาด้วยความระมัดระวัง เอ้า มื้อนี้กระแตน้อยแล้วก็
บ่าวกำ <laughs> กับลูกก็ขอขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมตลอดมานะครับเนาะมื้อนี้ก็ลาแล้วครับมื้อนี้ <laughs> อ่ะสวัสดีครับ
เออค่ะ สวัสดีค่ะ